ทีนี้มองลึกลงไปในรายละเอียดนิดนึงอาจารย์
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่คุณทักษิณไปเชียงใหม่ครั้งนี้และเริ่มเปิดเกมนอกเหนือจากกรณีคุณยิ่งลักษณ์คือการปรับครม.
ครับ
คือบังเอิญว่า ก่อนจะมาเชียงใหม่มันมีกระแสปรับครม.พอดีเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมที่บอกว่าจะมีการเขย่า
อืมอืมอืม หมอชลน่านคุณสุทิน
เอา คุณหมอชลน่านออกคุณสุทินออก
อ่า
ขยับตรงนั้นนิดหน่อยสลับตัวตรงนั้นนิดหน่อย
อืมใช่
อาจจะมีคนนอกเข้ามาคุณพิชัยเข้ามานั่งรัฐมนตรีคลังขยับคุณเศรษฐาไป
ไม่ใช่พี่ชัยนริตพันธ์นะ
ไม่ใช่
อีกพี่ชัยหนึ่งพี่ชัยนั้นยังมาไม่
ยังไม่ถึงคิว
คิวยังไม่ถึงอีก
ชุนหวชิระ
เออ
ส่วน คุณเศรษฐาก็ไปนั่งควบนายกกับกลาโหม
อืม ครับ
ก็กลายเป็นประเด็นที่คนจับตากันเยอะและบังเอิญจังหวะพอดีว่าคุณทักษิณเองก็มาเชียงใหม่และ ไม่น่าจะบังเอิญและตั้งใจครม.ครึ่งหนึ่งที่เป็นสัดส่วนเพื่อไทยก็มาอยู่ที่เชียงใหม่
อ่า อืม
เพื่อเจอคุณทักษิณ
ใช่
เพื่อมากินข้าวด้วยกันแม้กระทั่งคนที่ อยู่ในข่าวว่าจะถูกปรับออก
หมอชนน่งชนน่านอะไรก็ไปหมด
ก็มา
อืม
และวันที่ไปกินข้าวเมื่อวานอาจารย์
ครับ
หมอชลน่านมาคนแรกนะครับ
ใช่ใช่
ขอโทษมาคนแรกนะครับ
ใช่
17 นาฬิกามาคนแรกอันนี้เป็นภาพล่าสุดวันนี้เลย
ใช่ แต่ผมชอบ
วันนี้มันมีงานรดน้ำดำหัว
พี่ก้องนายกอบจแกประกบคุณทักษิณมากกว่ารัฐมนตรีไงคือแกจะเป็นคนที่ใกล้
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ประกบตลอดเลยเนี่ยชอบมากเลยเนี่ย
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
สุดยอดจริง ตอนนี้ดูคนที่โผล่ไปเนี่ยอาจารย์สุชาติเนี่ยก็เป็นคนซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีแล้วรอบนี้ไม่ได้เป็นอะไรตอนนี้ก็ไปปรากฏตัว
รัฐมนตรีคลัง ไปอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนกัน
หรือว่าสุชาติธาดาธำรงเวชจะมีลุ้นเป็นรัฐมนตรีคลังอีกรอบหรือเปล่า
แต่ชื่อยังไม่มาในโผนะ
ก็ชื่อไม่
แต่อะไรเกิดขึ้นได้ตราบใดที่ยังไม่
ต้องดูว่าหลังจากไปที่บ้านวันนี้ชื่อจะโผล่ในโพลหรือเปล่า
ทูลเกล้า
เพราะว่าคือวิธีดูสไตล์ของนักการเมืองอันนี้ไม่ได้หมายถึงอาจารย์สุชาตินะแต่ว่าสไตล์ของนักการเมืองที่เขาอยากมีตำแหน่งเนี่ยนะครับ นักการเมืองกลุ่มนี้เขาจะวิธีทำงานแบบนี้คือช่วงไหนที่มันมีข่าวจะมีการปรับครม.เนี่ยเราเห็นนักการเมืองกลุ่มนี้ขยันแถลงข่าว
อือฮึ
ขยันมีภาพในสื่อออกมาสังเกตดูดิครับ
อืม
จะเป็นแบบนี้นะอย่างรัฐบาล
อืม
คุณเศรษฐาเองช่วงที่จะมีการตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะเห็นมีคนนั้นคนนี้แถลงว่าตัวเองอยู่ทีมเศรษฐกิจของเพื่อไทยต่างๆนานา
อ๋อ
3-4 คน
บางทีผมก็งงว่าทีมเศรษฐกิจกี่คนกันแน่นะ
อันนั้นน่ะคือกลุ่มซึ่งคงคิดว่าเรามีลุ้นเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ขยันแถลงข่าวแต่พอตั้งครม.เสร็จเนี่ยคนที่แถลงข่าวช่วงนั้นก็หายไปหมด
อ๋อ อันนี้เห็นไหมมีอะไรคุณหมอศรียาดามีคุณท็อปจักรพลที่ก็
ใช่ ใช่แล้วก็
อดีตสสเชียงใหม่
คุณสุนีนะครับพิจิตรนะครับคุณสุนีก็ถือว่าเป็นคนสนิทเพื่อไทยแล้วคุณสุนีเป็นเลขาพรรคเพื่อไทยด้วยไง
อ่า
คือวันนี้คนที่ไปคือกลุ่มคนสนิทแล้วก็กลุ่มคนซึ่ง
เคยเป็น เรียกว่าคนที่เคยมีตำแหน่งในเพื่อไทยมา
ใช่หรือว่าคนที่ลุ้นอย่างเช่นอาจารย์ชูศักดิ์รอบนี้ก็ไม่มีตำแหน่งอะไร
อาจารย์ชูศักดิ์ก็ไปเอางี้
มีชื่อว่าจะเป็นรองนายกแล้วก่อนจบก็ไม่ได้อะไรเลย
ผมว่า
แล้วก็พิชิตชื่นบาน ซึ่งก็มีชื่อว่าจะเป็นรัฐมนตรี
ตอนแรกเป็นรัฐมนตรีสำนักนายก
ใช่แล้วก็ไม่ได้เป็น
เออ
ก็ไปปรากฏตัว
เออ
เพราะฉะนั้นมีกลุ่มซึ่งว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีแล้วไม่ได้เป็นเนี่ยก็คือคุณพิชิตชื่นบานนะครับ
อ่า
อาจารย์ชูศักดิ์นะครับหรืออาจารย์สุชาติเนี่ยผมว่าถ้าอาจารย์สุชาติไปปรากฏตัวแบบ
อ่า
คือต้องดูวิธีวางยืนตำแหน่งของคนเหมือนกันนะเหมือนวงการฟุตบอลเหมือนกันนะ
อืม
ถ้ายืนตำแหน่งแบบบิดเบียดแบบเดินประกบคนสำคัญของพรรคเนี่ย
อืม
แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยเขาคิด
อืม
เพราะการยืนประกบคนสำคัญได้ยืนใกล้คนสำคัญได้มันคือการโชว์ว่าเราเข้าใกล้ขาใหญ่ของพรรคได้ไง
อืม
นะครับ
เนี่ย
แล้วดูดิหมอชลน่านอยู่ไหนอะ
มีผมเห็นอยู่
ไม่แต่ว่าแบบไม่ได้อยู่ในจุดใกล้ขาใหญ่ไง
อ๋อ ไม่ได้เดินตามข้างหลังมีคุณชูวิทย์กุยเห็นไหมมีคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
ใช่ไหมสังเกตไห มคนที่จะประกบเนี่ยคือกลุ่มขาใหญ่อะอย่างคุณชูวิทย์เนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบหรือคุณเกรียงก็จะเป็นคนที่แบบ
อ๋อ คุณสงวนก็มาใช่ไหมคุณ
ใช่
สุรพงษ์คุณสุริยะ
อืม อ่า
นี่
นะครับแล้ว
ที่กลายเป็นว่านี่อาจารย์ไปกันครบนะทั้งครม.สัดส่วนเพื่อไทยนะ
ครับ
รุ่นใหญ่เพื่อไทยทั้งสสปัจจุบันอดีตสส
อืม
รวมถึงคนที่อยู่ในเพื่อไทยบางคนอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแต่ว่าเป็นรุ่นเก่ารุ่นแก่ก็มากัน
ครับ อือฮึ ครับ
คับคั่งทีเดียว
ใช่ใช่
ตั้งแต่เอาจริงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานที่ไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารฝรั่งเศส
อืม
ก็ส่วนใหญ่ตรงนั้นจะเป็นครม.แล้วก็คนใกล้ชิด
คือการที่
วันนี้ก็มางานรดน้ำดำหัวกัน
ใช่คือการที่คุณทักษิณมาเนี่ยกลุ่มต่างๆในเพื่อไทยซึ่ง พูดตรงๆมันก็บางกลุ่มก็มีความเหม็นขี้หน้ากันไม่ถูกกันเนี่ยก็จะมากันหมด
อ๋อ อ๋อ
อย่างเชียงใหม่
อ๋อเขาเหม็นขี้หน้ากันด้วยเหรอครับ
อ๋อมีอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
ทุกพรรคการเมืองก็มีองค์กรเป็นคนเยอะใช่ไหมอย่างเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีอยู่2กลุ่มซึ่งเป็นที่รู้กันว่าปกติถ้ากลุ่มนี้จัดงานกลุ่มนี้จะไม่มา
อ๋อ อืม อืม
นะครับแต่ถ้าอีกกลุ่มนี้จัดงานกลุ่มนั้นก็จะไม่มา
อืม
แล้วก็จะมีการมอนิเตอร์ว่าเอ๊ะถ้าทำไมกลุ่มนี้จัดงานแล้วอีกมีคนอีกกลุ่มหนึ่งคนจากกลุ่มเดิมไปเอ๊ะคุณตีตัวออกห่างกลุ่มผมหรือเปล่า
อืม อืม
แต่วันนี้จะเห็นว่าทีมเชียงใหม่ทั้งหมดเนี่ยซึ่ง มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างรุนแรงนะครับเป็นที่รู้กันเนี่ยก็มากันหมดเพราะนายอยู่
อืม อืม
คือหน้าที่ของคนเป็นนายคือทำให้ทุกมุมที่ทะเลาะกันแล้วเหม็นขี้หน้ากันเนี่ยเลิกทะเลาะนะ
เออ อืม
นายมาแล้ว
อืม
ไม่ต้องแย่งอำนาจกันให้รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยคุณอยู่
ครับ
under ใคร
อืม
นะครับแต่ผมมีข้อสังเกตอย่างนี้ว่า
ว่า
มีคนสำคัญหลายคนที่เราไม่เห็นโผล่ในซีนนี้เช่นคุณพิชัยนริธพันธ์ไม่มี
อ๋อที่ก่อนหน้านี้จะมีข่าวมาเป็นระยะ
คุณพิชัย
บอกว่าจะลุ้นรัฐมนตรีนู่นรัฐมนตรีนั่น
ใช่ ใช่แล้วมีภาพประกบคุณทักษิณที่บ้านที่ดูไบบ่อยครั้งก่อนที่คุณทักษิณจะกลับไทยภาพครั้งสุดท้ายที่มีคุณสุริยะคุณสมศักดิ์อีกคนที่อยู่ในเฟรมภาพ
วันนี้ไม่เห็น อ๋อ อ่า อืม
แล้วถ่ายรูปแบบมุ้งมิ้งกับคุณทักษิณคือคุณพิชัยนะครับ
อืม
และคนหนึ่งที่ไม่มีภาพปรากฏเลยคือคุณจาตุรนต์ฉายแสง
อ่า
นะครับคนซึ่งบรรดาคนรักประชาธิปไตยก็จะคิดว่าเป็นคนซึ่งเหมาะจะเป็นรัฐมนตรีที่สุดคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย
แต่
ไม่เคยมีอยู่ในซีนนี้เลย
ครับ
เขาไม่เคยได้อยู่ในซีนแบบนี้
อืม
นะครับก็เนี่ยแหละครับสไตล์การเมืองของพรรคเพื่อไทย
พี่อ้วนก็ไม่เห็น อาจจะติดภารกิจ
อันนั้นติดภารกิจกลุ่มนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ไม่เป็นไรนะครับเป็นกลุ่มซึ่งเข้านอกออกในได้อยู่แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรนะใกล้ชิด ได้อยู่แล้ว แต่กลุ่มคนที่อยากจะลุ้นว่าจะหลุดหรือเปล่าหรือลุ้นว่าจะได้ไปนั่งไหม
คืองานนี้เป็นงานของคนหนึ่งเป็นกลุ่มวงใน
ก็ต้องมา โอเค
แต่ไม่ใช่วงในแบบเข้านอกออกในในบ้าน กับอันที่สองก็คือเป็นกลุ่มวงนอกซึ่งอยากประกบวงใน
ครับ
นึกออกไหมครับกลุ่มวงนอกซึ่งอยากจะประกบวงในอยากจะเจอนายเนี่ยปกติเข้าหานายยากเนี่ยจะมาวันนี้กันเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้จังหวะจะเข้าถึงนายมันไม่มีอ่ะ
ใช่เพราะว่างานเนี่ยอันนี้เป็นงานวันนี้เลยนะครับเมื่อช่วงเย็นๆบ่ายๆที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานคล้ายๆกับรดน้ำดำหัว
ใช่ใช่
ที่จัดให้เพื่อให้หนึ่งคือสมาชิกเพื่อไทยบรรดาสสบรรดารัฐมนตรีได้มาพบแบบใกล้ชิดได้มารดน้ำอวยพรคุณทักษิณกันแล้วก็
ครับ ใช่
อีกส่วนหนึ่งคือเปิดให้ คนที่เป็นกองเชียร์เป็นแฟนคลับเป็น FC ของเพื่อไทยเนี่ยก็ได้มาเจอนายกแบบ ใกล้ชิดเลยอ่ะ
ครับ
ในการรดน้ำดำหัวตรงนี้เพราะฉะนั้นคนก็จะคึกคัก
แต่ไม่มีใคร ใช่ครับไม่มีใครแต่งตัวสไตล์เสื้อแดงเลยเนาะ น่า
ไม่มีวันนี้เข้ามาธีมสงกรานต์ไง
ก็
เข้ามาธีมสงกรานต์
ครับ อยากเห็นเพื่อไทยกลับไปแต่งธีมเสื้อแดงแบบช่วงหาเสียงเลือกตั้งบ้างนะครับ
เข้ามาธีมสงกรานต์ อ๋อต้องใส่เสื้อแดงต้องใส่เสื้อแดง
ช่วงก่อนเลือกตั้งเห็นใส่เสื้อแดงกันทั้งวันทั้งพรรคเลยอะครับทำไมหลังเลือกตั้งไม่ค่อยใส่แหมวันอื่นก็ไม่เห็นใส่เลยอะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ต้องฮาวายแล้ว ตอนนี้ต้องลายดอกฮาวาย
ครับ
ทีนี้คุณทักษิณเนี่ยบอกว่าพูดกับคนที่มาร่วมงานนะบอกว่าวันนี้เป็นวันถือเป็นยุคดิจิตอล
ครับ
เดี๋ยวดิจิตอลวอลเล็ตก็มาแล้ว
อืม
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขมากได้มาร่วมประเพณีรดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์เป็นครั้งแรกในรอบ 18 ปี
ครับ
เป็นยุคดิจิตอลเดี๋ยวดิจิตอลวอลเล็ตก็มาแล้ว
อืม
นี่ไง
ครับ
ประกาศเลยที่เชียงใหม่อีกนั่นแหละบอกเดี๋ยวดิจิตอลวอลเล็ตก็มาแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
โอ้โหนี่คึกคักจริงๆนะครับเอาจริงนอกจากกิจกรรมวันนี้เนี่ยผมย้อนกลับไปวันสักนิดแล้วกัน
ครับ
เมื่อวานเนี่ยเขาก็มีนัดกินข้าวกันแล้วมันเป็นบรรยากาศการกินข้าวที่มาพร้อมกับกระแสการปรับครม.
อืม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 
ใช่ไหมเมื่อวานนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีครม.มากันเยอะมากนะครับคนแรกที่มาถึงก็หมอชลน่านนะแล้วก็มีคุณสุริยะมีคุณมณพรมีคุณสุรพงษ์มีคุณชัยยาคุณชัยยานี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มีข่าวว่าอาจจะหลุดนะครับนี่มีคุณพวงเพชรชุละเอียด
อืม ครับครับ พวงเพชรแม่ทัพกทม
นี่ แม่ทัพกทมนี่คุณสุริยะ
คนนี้ไม่มีข่าวว่าจะหลุด
โอ้ยคนนี้
ไม่เคยมี
แน่น
คนนี้ไม่มี
ไก่แน่น นี่คุณประเสริฐจันทระรวงทองรัฐมนตรี
อืม
DES และดูเห็นไหม
อืม
อาจจะเขาบอกอย่างนี้อาจารย์เมื่อวานเนี่ย
ไม่
ให้สังเกตอากัปกิริยาและคำพูดคำจามันจะมีนัยยะทุกคน
อืม คุณประเสริฐไม่มีข่าวว่าจะหลุดหน้าตามีความสุข
ให้ดูสังเกตจากสีหน้าคุณประเสริฐบอกว่า
อ่า
อะไรอ่ะคุณประเสริฐมาถึงแกบอกว่ายังอยู่นะ
อ่าอ่าเหนียวเหนียวอ่า
เห็นไหมเห็นไหมคำพูดคำจามันต่างนะ คำพูดคำจามันต่างนะ
อ่า
คุณหมอชลน่านบอกว่าคือนักข่าวมาถึงนักข่าวจะเอาปืนฉีดน้ำยิงแกบอกว่าไม่ยิงผมก็ตายแล้วเห็นไหมมันมีนัยยะ
อ่า อืม
ที่แตกต่างกันนะอาจารย์
ใช่ไม่แต่หมอชลน่านน่าเห็นใจจริงๆเพราะว่าแบบ แกโดนหลายเรื่องตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งแล้วอะ คือพูดจริงๆหมอชลน่านเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคที่ ที่ได้รับการปฏิบัติแบบให้เกียรติเนี่ยน้อย
เออ
นะครับ
ใช่ใช่
ไม่ต้องพูดว่าเพราะอะไรนะครับผมคิดว่า ตัวคุณหมอเองก็ทราบ
ก็เดี๋ยวมาว่ากันนะเนี่ยก็มีใครกะมีคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุดาวันคุณพวงเพชรคุณสุทินคุณเกรียงคุณเสริมศักดิ์
ครับ
คุณจุลพันธ์มากันหมดอันนี้ในเฉพาะครม.นะ
อ่า ครับ
ขณะที่แกนนำพรรคสสนี่ก็ที่เห็นเนี่ยคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือว่าเจ๊แดงนี่นะฮะอันนี้ก็เจ้าถิ่น
อืม
คุณอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิล
ครับ
คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลคุณศรีโสภาโกฏคำรือ
อืม อืม น้องออม
คุณโจ้ยุทธพงศ์ก็ยังมา
อ่าครับ
นี่หายไปสักพักใหญ่แล้วนะ
อืม
ยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะฮะคุณไพโรจน์โรจน์สุนทรนี่ลำปาง
ครับ
คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณวรวัฒน์เอื้อพิญญากุล มากันหมดคิดดู คึกคักขนาดไหน
รู้สึกจ่าประสิทธิ์ก็ไปด้วยนะฮะใช่ไหมเสื้อแดงๆ
ไม่แน่ใจแล้วก็เนี่ยอาจารย์สุชาติธาดาธำรงเวชก็มานะคนที่เราเห็นหายไปนาน
แวบๆครับ อืม อืมใช่ใช่ใช่
และปรากฏเหมือนคุณทักษิณแกก็รู้นะ
ครับ
แกก็รู้ว่าพอมันมีบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยแน่นอนแหละ สื่อจับตา แกก็บอกว่าโอ้นี่เปิดประชุมครม.ได้เลยนะเนี่ย
อืม
เปิดประชุมครม.ได้เลยเนี่ยครบองค์หรือยังเนี่ยเกิน18 หรือยัง
อืม ครับ
เพราะว่าครม.เนี่ยมันประมาณ30กว่าใช่ไหมถ้าจะครบองค์คือเกินครึ่งเนี่ยเปิดประชุมได้ก็10 18แกก็แซวเลยครบองค์หรือยัง
ใช่ ครับ อืม
แล้วดูข้างหลังใครอาจารย์คุณพิชิต
คุณพิชิต
อันนี้ก็มา คุณปลอดประสบสุรสวดีก็มา
ครับ
คุณพายัพชินวัตรก็มา
อืม
โอ้คึกคักทีเดียวฮะแต่ไม่เห็นคุณเศรษฐาเนาะ
ครับ ใช่
คุณเศรษฐาอยู่ประจวบนะ
แล้วคุณเศรษฐาก็
อ๋อ
อยู่ดีไปทะเลก็เลยตั้งโต๊ะแถลงริมทะเลว่าจะทำอะไรแต่ละวันอยู่หัวหินแต่ตั้งโต๊ะผมก็ไม่เคยเห็นนายกคนไหนไปเที่ยวหัวหินแล้วก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวริมหัวหินนะ
อ๋อ อืม
ก็
นี่
สงสัย
มีน้ำส้มด้วยแก้วหนึ่ง
สงสัยคุณเศรษฐากลัวคนจะรู้ว่าตัวเองยังเป็นนายกอยู่ เดี๋ยวลืม
นั่นน่ะสิกลายเป็น
ต้องพูดมั่ง
ครม.ไปอยู่เชียงใหม่หมดเลยอะ
คุณเศรษฐาก็นั่งโดดเดี่ยวอยู่ที่หัวหินไปไม่เป็นไร
เอาจริงถ้าจะเปิดประชุมครม.ก็เปิดได้นะเกือบแล้วนะ
แต่จริงๆผมว่าดีแล้วคุณเศรษฐาไม่ไปอย่างนั้นน่ะดีแล้วครับผมว่าการไปรวมกันอย่างนั้นมันภาพในสังคมเป็นยังไงผมว่า สังคมก็วินิจฉัยได้เอง นะครับคุณเศรษฐานั่งอยู่อย่างเงี้ยมันสง่างามกว่า
ผมตั้งประเด็นอย่างนี้นะอาจารย์พอผมเห็นภาพเมื่อสักครู่อะทั้งงานวันนี้นะแล้วก็งานเมื่อวานเนี่ย
อืม
คือมันมาพร้อมกับกระแสการปรับครม.
ใช่
ผมคิดอย่างนี้นะผมคิดว่า ประเด็นที่เราเห็นคือหนึ่ง มันชวนคิดได้เหมือนกันว่าเอ้ยนี่ที่มาที่คนเพื่อไทยทั้งนั้น
อืม
ทั้งคนเก่าคนแก่จะครม.จะสสแต่เราไม่เห็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
คือก่อนหน้านี้ตอนคุณทักษิณเข้าพรรคอันนั้นเข้าผ่านคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
คือคุณอุ๊งอิ๊งพาไปบอกอยากให้เจอลูกพรรค แต่รอบนี้มันบายพาสเลยนะ
อืม
คือเป็นการเจอกันกับคุณทักษิณโดยตรงไม่มีวาระอะไรด้วย
คือมันบายพาสแพทองธารและบายพาสเศรษฐา
ไปเจอกันที่เชียงใหม่
ครับ
นั่นประการที่หนึ่งซึ่งแน่นอนพอมันเป็นแบบนี้ มันปฏิเสธมันห้ามความคิดคนไม่ได้หรอกว่า คนก็คิดได้ว่าอ้าว แล้วโครงสร้างอำนาจจุดศูนย์กลางอำนาจมันสรุปมันอยู่ตรงไหนกันแน่นั่นประการที่1
ครับ
2คือว่ามันเป็นการเจอกันท่ามกลางกระแสข่าวการปรับครม.
อืม
ผมเลยตั้งเป็นประเด็นไว้ว่าไอ้การมาเจอกันกินข้าวกันเมื่อวานนี้รวมถึงว่าบรรยากาศตอนนั้นหัวนี้หนึ่งมันเป็นการเคลียร์ใจกันหรือเปล่าสำหรับคนที่จะหลุด
อืม
2มันเป็นการ confirm ไปหรือเปล่าว่าเอ้ย เดี๋ยวคุณไปตรงนั้นเดี๋ยวมันเป็นการมายืนยันเจอหน้ากันวันนี้เพราะทุกคนที่อยู่ในกระแสข่าวอยู่นี้หมดนะ
ถ้าถามผมนะผมว่าเรื่องเคลียร์ใจคนที่มีข่าวว่าจะหลุดเนี่ยไม่ใช่แล้วคุณทักษิณ ผมประเมินในสายตาคุณทักษิณคนเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องเคลียร์ใจด้วย ได้ขนาดนี้ก็บุญแล้ว
เนาะ
แล้วคนเหล่านั้นที่มีชื่อว่าจะหลุดเราไม่ได้พูดว่าใครนะครับ
อืม
ผมว่าคนเหล่านั้นก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในฐานะจะไปขอเคลียร์ใจคุณทักษิณจะไปเคลียร์ยังไงครับนายครับทำไมนายเอาผมออก
อืม อืม
มีใครในเพื่อไทยกล้าพูดอย่างนี้คุณทักษิณไหม มันไม่มี
อืม ไม่อาจจะเป็นปลอบใจไงบอกเฮ้ยคุณก็ได้ไปแล้วไง
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแต่ผมว่าสไตล์คุณทักษิณก็ไม่พูดนะ
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเคลียร์ใจเนี่ยคง ผมไม่คิดว่าอย่างนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่มีข่าวว่าจะหลุดหวังว่าเมื่อเห็นแล้วเนี่ย
ได้พูดได้คุยกันหน่อย
จะนึกถึงสิ่งดีๆที่เคยทำกันไว้
อ่าฮะ
จะมีเยื่อใยว่า อย่าทำแบบนั้นกับฉันเลยอย่าจากฉันไปได้ไหม
อืม อืม
ได้โปรดอย่า
เผื่อจะตัดสินใจเปลี่ยนใจนาทีสุดท้าย
ใช่
อืม
นะครับมันมีเพลงอะไรนะอย่าบอกว่าเธอนั้น อะไรคนอย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลยอย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมากเท่าไหร่
จำไม่ได้ซะด้วยเพลงนี้
ได้โปรดอย่าตอกย้ำว่าเธอมีใครกลัวมันจะร้องไห้ออกมาแรปเตอร์ครับ
โอ้
นึกออกไหมฮะ มันมีเพลงนี้ของแรปเตอร์ผมว่าอารมณ์ของคนที่จะหลุดเนี่ยไปเนี่ยเพื่อให้คุณทักษิณเห็นแบบนี้
เออ
อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย
อ๋อ โอเค
อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมากเท่าไรได้โปรดอย่า
จำได้แล้วจะบอกว่าเธอรักคนอื่นเลยโอเค อืม
ไม่ย้ำว่าเธอมีใจกลัวมันจะร้องไห้ออกมา
หวังว่าจะเปลี่ยนใจได้
ใช่
ใช่ไหม
ส่วนคุณทักษิณก็ให้ร้องเพลงหนึ่งฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
เธอเปลี่ยนใจ <laughs> เออ
เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องของการเคลียร์ใจเนี่ยสไตล์เพื่อไทยเนี่ย ไม่มีเพราะคุณทักษิณอยู่ในฐานที่ใหญ่มากจนไม่มีใครกล้าขอให้คุณทักษิณเคลียร์ใจนะครับแต่ว่าทุกคนที่ไปเนี่ยถ้าตัวเองมีชื่อจะหลุดคือหวังว่าจะมีสักเสี้ยววินาทีที่นายเหลียวมองมาแล้วนึกถึงสิ่งดีๆที่เคยทำมาร่วมกัน
แต่ในมุมคนที่ดูการเมืองนะอาจารย์ ผมไม่รู้ทุกคนคิดแบบผมไหมแต่มันก็คิดได้ว่ากลายเป็นพอภาพมันปรากฏอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเป็นการตอกย้ำหรือเปล่าว่าท้ายที่สุดไอการปรับครม.หรือการตัดสินใจสำคัญเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ คุณเศรษฐาหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ใช่
สุดท้ายมันไปขึ้นอยู่กับ คุณทักษิณ
ใช่ใช่ซึ่ง
คือมันคิดได้นะ
ใช่มันแล้วซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ดีกับรัฐบาลในระยะยาว
ผมว่า movement อย่างนี้นี่ คือผมก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลหรือว่าตัวคุณทักษิณคิดยังไงแต่ว่าในด้านหนึ่งคือ
อืม
พอมันมีภาพปรากฏมาอย่างนี้เนี่ยคุณจะไปห้ามคนไม่คิดคุณก็ห้ามไม่ได้นะเพราะภาพมันออกมาอย่างนี้จริงๆเออ
ใช่ คือคุณทำภาพให้คนคิดอย่างนี้เองไงคำพูดว่าแบบเฮ้ยที่นี่ประชุมครม.ได้เลยเนี่ย
ใช่
คุณทักษิณ75แล้วคุณทักษิณต้องรู้ประโยชน์นี้พูดไม่ได้แล้วไม่ควรพูด มันเป็นประโยคซึ่งถ้าเป็นคนอายุ 25 พูดก็คือมันเป็นประโยคที่แสดงความคึกคะนองว่าแบบเฮ้ยพวกครม.อยู่กับเราเยอะประชุมได้เลยนี่ว่าแต่คนอายุ 75 พูดไม่ได้คุณ
คือสังคมอ่ะมันจ้องอยู่แล้วถูกไหมไม่ว่า
แล้วคุณเศรษฐาเขาเป็นนายกอยู่คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่ได้ไง
คือสังคมมันจ้องอยู่แล้วและอย่างที่อาจารย์บอกคือพอมันมีภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่า
อืม
มันเป็นผลลบมากกว่าผลบวกสำหรับ
ใช่แล้ว
คนที่มองเข้าไปตัวเพื่อไทยและคุณทักษิณ
ครับ แล้วแม้กระทั่งคุณเศรษฐาเองเนี่ยคนก็จะมองคุณเศรษฐาถูกข้ามหัวไปเรื่อยๆ แล้วในสังคมไทยหรือสังคมไหนก็ตามคนที่มีตำแหน่งทางการแต่ถูกข้ามหัวเนี่ยในสุดคนจะไม่นับถือคนที่ถูกข้ามหัวนะก็ในเมื่อทุกคนข้ามหัวคุณได้แล้วคนอื่นจะเห็นหัวคุณทำไมอ่ะก็ทุกคนก็พากันข้ามหัวคุณนะ
อืม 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 ผมว่าอาการเมื่อวานที่ปรากฏผ่านคุณเศรษฐาก็น่าจะบอกอะไรได้นะ
ทำไมคุณเศรษฐาไปหัวหินต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวเอาอย่างนี้ก่อน คุณเศรษฐาไปหัวหินเคยตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างคราวนี้ไหมผมว่าไม่มีนะครับคราวนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวทุกวันนะครับแล้วจงใจตั้งโต๊ะพูดแต่เรื่องนโยบายด้วย
แล้วอาจารย์ดูสีหน้าท่าทางดูอากัปกิริยาแล้วปรากฏว่ากลายเป็นประโยคนึงคำถามนึงที่คุณเศรษฐาตอบ
อืม
แล้วมันผมว่ามันสะท้อนอะไรได้เยอะ
อืม
คือนักข่าวพยายามจะถามถึงประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณเศรษฐากับเพื่อไทย
ครับ
กับสสเพื่อไทย แล้วคุณเศรษฐา ก็พูดเรื่องนี้คือมันมีประเด็นว่าเหมือนจะมีระยะห่างกัน
ครับ
ระหว่างสสมีเสียงบ่นออกว่ามีระยะห่างระหว่างสสเพื่อไทยกับตัวนายก คุณเศรษฐาก็พูดเรื่องนี้ บอกว่าคือจริงๆไอ้เรื่องระยะห่างเนี่ยส่วนหนึ่งมันอาจจะมาประเด็นเรื่องของการที่สสมาของ
ครับ
บตัวนายก
อืม
คุณเศรษฐาบอกว่าคือหลายโครงการที่ขอมามันก็มีได้แต่อย่างที่บอกว่างบมันมีจำกัดและตัวเองในฐานะนายกเนี่ยมีหน้าที่ดูแลภาษีประชาชนและมีหน้าที่ตอบกับสภาว่าภาษีนั้นมีการใช้อย่างเหมาะสมหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้ค่อยๆทำค่อยเป็นค่อยไป ขอให้ถึงเวลาก่อน แล้วก็บอกว่าหน้าที่ของตนต้องปรับจูนระหว่างตัวเองกับสสของพรรคตลอดเวลาเพราะตนเองต้องหลังพิงประชาชนเพราะเป็นคนที่ส่งมาให้ตนเองยืนอยู่ตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับจูนกันไป แล้วบอกว่าเรื่องการพูดคุยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ได้น้อยใจ
อืม อืม
ไม่ได้โกรธ
ครับ
ไม่ได้งอน
อืม
ยังต้องพยายามไปพบปะพูดคุย
อืม
หาวิธีสื่อสารให้มากขึ้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจ
อืม
ซึ่งกันและกัน
ครับ
แต่ผมว่ามันมีนัยยะนะ
มันมีนัยยะคือคำพูดแต่ละอย่างมันมีน้ำเสียงของการ
ไม่ได้โกรธไม่ได้งอน
เขาต้องการสื่อให้สังคมเห็นว่าที่เขา มีช่องว่างกับสสเพื่อไทยเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วเป็นวิธีพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าสสเพื่อไทยไม่โอเคด้วยนะเพราะไปโฟกัสเรื่องสสมาของบ
อืม
แล้วคุณเศรษฐาบอกว่า คือพูดแบบคุณเศรษฐาคืออย่ารีบใจเย็นๆรอนิดนึง
อืม
ฟังดูแล้วมันรู้สึกเหมือนอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
สสที่ไปขอเนี่ยเป็นพวกตะกลุ่มตะกามอะ เห็นงบปุ๊บโอ้โหน้ำลายสอ
อืม
เหมือนคนบางประเทศเห็นบุฟเฟ่ต้องเข้าไปคุยต้องเข้าไปแย่งไง คุณเศรษฐาจะไม่ตั้งใจสื่อสารอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่วิธีพูดวิธีใช้คำเนี่ยมันเหมือนกับว่าที่มีปัญหากันเนี่ย
อืม
เพราะสสอยากได้งบ
อืม
คืออยากได้งบคืออยากได้ตังค์
อืม
แล้วเวลาอยากได้เนี่ยรีบแล้วคุณเศรษฐาเนี่ยปกป้องผลประโยชน์ของประเทศก็เลยไม่ให้รีบ
อืม อื
สิ่งที่คุณเศรษฐาพูดเนี่ยมันยิ่งทำให้สสดูแย่ลงอีกนะคือถ้าคิดแบบนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่าสสฟังแล้วคงไม่ค่อยโอเคอะ คือคุณเศรษฐาไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดขนาดนี้ก็ได้ว่าสสมีช่องว่างคุณเศรษฐาเพราะว่ามาขอเงินแล้วคุณเศรษฐาให้ช้า
มันกลายเป็นยิ่งตอกย้ำตรงนั้นไง
ใช่
และด้านหนึ่งมันเกิดขึ้นในวันที่ครม.และสสโดยส่วนใหญ่
ครับ
ไปอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ ผมว่าจริงๆถ้าเกิดคุณเศรษฐาอยากจะพูดนี้คุณเศรษฐาก็พูดแค่สั้นๆว่าเดี๋ยวหาทางปรับปรุงครับไม่เป็นไรเราก็พรรคเดียวกันทำงานร่วมกันเดี๋ยวผมประชุมพรรคทุกวันก็มีปัญหาอะไรคุยกันได้อยู่แล้วประโยคนี้แค่นี้จบแล้วครับ
เดี๋ยวคุยกัน มันอาจจะสะท้อนว่าแกเครียดนะ แต่ก็นะครับมาอยู่ตรงนี้แล้ว ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ